การนั่งสมาธิครับในปัจจุบันเนี่ยมีการวิจัยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการทำให้จิตเราสงบใครอยากให้เป็นวิทยาศาสตร์คือสมองคนเราครับเวลาเราตื่นเนี่ยจะเป็นคลื่น beta wave ทำงานเยอะเป็นคลื่น gamma wave ทำงานคิดมากเวลาเราเริ่มหลับจะเป็น alpha wave เริ่มช้าเป็น theta wave ช้าลงและเวลาเราหลับลึกนะครับจะเป็น delta wave คือนิ่งสงบ มีการวิจัยว่าคนที่นั่งสมาธิเนี่ยเก่งๆนะครับแล้วสงบสมองเนี่ยเป็นคลื่น delta wave แสดงการนั่งสมาธิคือชักนำให้สมองสงบหลั่ง growth hormone ออกมาซ่อมแซมตัวเองชะลอวัยไกลโลกคิดบวกนะครับสร้างสรรค์แบ่งปันนั่งสมาธินะครับแล้วเชื่อเถอะครับนี่คือเคล็ดลับครับในการที่เราจะคุมจิตตัวเองอย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับให้จิตสงบอย่าวอกแวกซุกซนนะค่อยๆฝึกไปครับ